อยนะมันกินยาก มันตอนใหญ่โพด
เอา
<laughs> มันอ่อน
เพิ่นปิ้งหมูแล้วแล้วเพิ่นซอยหมูให้น้องเพิ่นเด้อพี่น้อง พอแล้วนั่งกินบ่เบิดดอก
เนาะนี่อันนั้นอีก
ใหม่ซะแล้วนี่
ยังไม่ทันเลย
เบิดเท่านี้บ่ปลาหมึกนะ
ยังอันนี้โตแมวมันแลกลากออกมากิน
โอ้ยเนาะ แมวกินเบิดล่ะ เอา
ทุกคนก็ไปยัก ดอกแค่นะ
ดอกแค่บ่คนละบ่ดอกอันชัน
บอ คิดว่าเราเนาะ
ขี้บ่ขึ้นเลย ป้าโห
ป้อนน้องเลยล่ะ
เห็ดอันนั้นเด้น้ำมันกระเดิงน่องล้มได้ฮะ อยากน้ำเอื้อยบอลอากะฮะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งมาแตงตังหนะ มานั่งมึงมันกระเดิงนั่งลุงอันจ้ะ ป้อนน้องน้ำเด้อ
โอ้ย
เขาใหม่ เบิ่ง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 
นัดปืน เอาหยำ หยำไม่กิน
หนังแนวซีนไก่ก็มันอ่อน
เงียม
หิวเข่าบ่เอ้าอยากเข่าแต่เศร้าแต่สุมเจ้า เออเอามาเออสีเด็ดนะเออกล้องวันนี้แหละ
หมอนนี่เด้อ
อืม สีไอแน่ผัดมาเห็ดของหวานกิน เออสีไอแน่ประท่าน
ที่เศร้าก็เพราะว่าแล้ว
เออสีเศร้าไอนะความหมายก็จะว่าโน่นนั่นแหละ สีเศร้าไอแล้วผัด มาเห็ดของหวานกิน กินป้อนน้องน้ำเด้อ นี่คือแก่เนาะ พักหญ้านั่งลุงได้พี่น้องเลย ซื้อซอยเรา ไปพานางลุงไปหาแต่เถื่อคนกินฮอดลาน
เสาร์อาทิตย์
เอาอาทิตย์แม่ก็เฮ็ดหันเฮ็ดหนีมันบ่พอสิว่างพาเจ้าไปดอกลูก บอกเราอยู่คันจะว่างไปหาลูก
เอาว่า
พ่อน้องเราบ่หา
ยามว่างอีแม่ก็เฮ็ดกิน
เอ้าแม่บ่เฮ็ดเจ้าสิมีกินซะบ่ซะลูกเอ้ย ตื่นมาเนี่ย หน้าพันสวยเขาก้อนเนาะเมฆเนาะ
อืม
มันจึงนัว
อืมมีกับพี่แก้ววะ
ดอกแคคือลวกน้อยแท้
อืม ผักตำลิงเจ้าลากระเทินแล้วลวกวัดโลดมันแก่ปะเจ้าแล้วค่ะ
เฮ็ดอิหยัง
เห็ดหัวหมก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 
ดอกแคน้ำมืออื่นมันยังลวกได้อยู่แต่ผักตำลิงน้ำมืออื่นนี่มันเป็นแต่กินละ
เหลือลังบ่มันลง
แก่แก่ค่ะวะ
ขี้นี่
เสือแก่จะลดมาแล้ว
มันแก่แต่อันนั้นมัน
เออ
อาย เฮ็ดอิหยังโอ้
นั่งทันแล้วไปไสนะ โอ้ยแล้วหลุด เบิ่งเด้อน้องงายเด้อตังเด้อน้องขึ้นนะ ตั้งโมงปลุกกับน้องแนงน้องแนงน้องแนงเอ๊ยยังบ่ลุก น้องแนงน้องแนงได้ยินอยู่บ่
เออ
ว้าตกกลเซ้ยเอื้อยเบิ่ง
เออ
โอ้มันบ่ได้ยินเนาะว่ะ ตั้งโมงปลุกใส่หูมันใกล้ๆแท้ๆสองเทื่อ เอ๊ยยังบ่ได้ยินอยู่
บอกกันทอนยามกันทอนยามเจ้าเคยแบบเจ้าเคยปลุกเขาลุกแล้วมันลุกเลยได้คือมันเนี่ย ทอนยามเคยลุกแบบมือตาขึ้นมาแล้วเป็นเออ
6 โมง
แย่แล้วเนาะ กระเวอร์กระเวลุกแล้วบ้านี้
ยายยาย ยายยาย ต้มจืดเด้ให้นางลุงกิน
อืมใส่เต้าหู้เนาะ
เต้าหู้หมูสับ บ่ได้กิน ดนละดิ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับนางลุง
แอะ
เอา
แอะ
ตีเอื้อยอะนะ
แอะหยอก
แอะ
อืม
ป้อนน้องนึกว่าเฮ้ยบ่มีข้าวน้ำปากเลยค่ะ
วานนี้ประเทศคือเพิ่นอันเฮ็ดคือหนังนี้กันทะละเออเพิ่นใช่เอาตายไปเชียนะลุกขึ้นมานั่งอยู่แล้ว แอะแอะพุ่นนะแอะพุ่นจะให้เอาตายนะหัวเกี่ยวต้องใจคืนดิ เป็นเพลงแอะพุ่นนะแอะแล้วมันก็จุ่มลงเออว่ะหัวตายเออ
เออ อยากให้ตายอยากให้แอะแอะอยากให้อยากเล่นน้ำบ่มีหมู่
อืม เออ
แอะแอะแอะมื้อนี้พอดีอยู่น้ำอีกนะ สิไปป่าแล้วนี่เอ้ย
หรอ
หาเห็นเห็ดอีกเนาะ
อืม
หาโชคดีอีกนะ
คันที่รอได้โชคดีแล้วปะแกนะเขาบ่เลาะขุดก่อนนะตอนเช้านะ
เออ
มันสิได้
เขาสิบ่หลอกพูดก่อนยังได้พากันเคลื่อนโตกับความมาสวย
เขาก็ว่าอะไรดอกขนาดไปสวยแท้ก็ยังได้ เขาเอาบ่เบิดดอก
คือว่าแหละอีหล่อมันเขาโตเขาขุดบ่ได้กะมันก็เกิดอันหูไหม ให้เฮาไปเห็นเฮาขุด
เขาเอาบ่เบิดดอกคือวานเนี่ยแหละบัดแล้ว เขาเอาแต่ช่วงกันใกล้ๆแถวลงทางลงนี่ เราไปไกลน้อยนึงพอทงทางเขาจะกลับคืน
บวก
อืม
เอามาเลย
โอเค ป้อนน้องไงเบิดแล้วน้ำปากฮะ <coughs> สีเศร้ากับบ่เศร้านะมาไอ้เอาหกแอกอีก โอ้ยไปซื้อใหม่ทูเฮือนใหม่ก็พูดหนึ่ง มันตำ
ปีนบ่เล่นนะ
ทูเฮือนไม่คัดของน้ำ หักหมดละ ใช้งานก็ผุพังหมดแล้ว FC ท่วงเจ้านางน้อยกินหลาย
บ่จัก
แม่เว้าฮอดไซเลยลูกบาทเนี่ย โอ้ยตายแหละเว้าพื้นคนมาอยู่น้ำเนาะพี่น้องเนาะคันฮู้จักความเฮาก็แพงฮู้เฮ็ดเวียกฮู้เฮ็ดงานบ่ท่าใช้ท่าบอกนี่ก็แพงกับข้าวกับปลาก็บ่ขี้ถี่ดอก กับข้าวกับน้ำกับปลานี่บ่ขี้ถี่ดอกคะแนนดุว่าซั่นสิซะ ดุบ่ยากบอกยากใช้ ซอยส่วนเฮาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เฮามาเฮาตูดมาแล้วแหละว่าจังซี่ค่ะแพงๆเนาะพี่น้องเนาะคนมาอยู่นำเอ้าคลิปนี้ก็ไปก่อนละจ้า คนกินหลายก็ใส่หลายเขาว่า กินหน่อยก็ใส่หน่อย
จริง
เจียวบักเล่นพี่น้องเอ้ย กินก็ลวกผัก บีบน้ำปลาใส่แล้วบ่ใส่ปลาแดกไม่ใส่น้ำปลานี่
ธรรมดามันก็ใส่ปลาแดกแล้วมันแซ่บ
เออเอาลวกอีก
มันยุบแล้วบักหลายๆเนาะน้อยเดียว
ก็มันน้อยมันหยุบเลย
เอาเบิร์ดนี่ล่ะ
ลวกเบิดโลดนะ ดอกแคน่ะมันหวานมันแซ่บ เห็นว่ามันน้อยเดียวนี่จานนี่อีแม่เราแห้งหมักผักลวก ดอกแคดอกแคขาวพุ่นแซ่บ บ่ได้ปลูกดอกแคค่ะ เตรียมไปโรงเรียนแล้ว เขาอิ่มแล้วเอาจากพันเงินนะ
สี่ อีก1,000เอาไปหยอกกับ
อีก1,000ไปหยอดกระพุกโอ้ยหยอดได้หลายเถอะเด้
มาด้วยกินข้าวพี่น้อง
บอกนะเฮ็ดกับข้าวพันแล้วนี่ยวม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 เลย
กินหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดเวียกให้เฮ็ดเวียกให้กินหลาย
เรียกกับตะบาดักนาเพียงกว่า
เอาว่าพื้นตะกี้ว่าพื้นตะกี้เฮ็ดเวียกนะให้กินหลายพี่น้อง เราเคยเลยเคยกินหลายเราก็เคยเลยไปเลย ถ้าไม่กินหลายแบบมันล่วงเวลาเวียกเนาะเช้าตอนเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวเด้อ รถปูนมันบ่เบิดได้ปูนมันจะแข็ง แล้วก็ยุ่นมาได้
กินข้าวเบิดกระติบพี่น้องไม่ยิ่งพี่จังกินข้าวหลายแท้นี่ บ่หักษาหุ่นจักเม็ด
เฮ็ดเวียกก็เมื่อยพอแห้งแล้วอาศัยแต่ยามไปว่าเจ้าได้กินแต่ยามตอนเช้าหั่นบางเทื่อตอนสวยมาคันรถปูนเข้ามาแล้วก็แล้วบ่ได้กิน มันบ่มีเวลากินที่ปูนมันจะแข็ง แล้วก็เคยเลยวันนี้เคยมาแต่หันเลยพี่น้องเอ้ยอาศัยกินรอบเด็กเอา
เคยเลยก็กินหลายเลยพี่น้อง
แม่น
บ่ห่วงเรื่องหุ่นแต่ห่วงเรื่องกินเนาะ
แม่น
แม่นไว้ด้าน
เป็นแบบบ่ได้กิน
กินก่อน
คิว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 
พูดมาไว้น้ำหลัง
คิวคิวคิวมาแต่ไซอันนี้คือเปียก ไปลงบ่อปลาบ่
ปลาเนี่ย
อืม
อ้าวไปดมก้นเอื้อย นั่นไปดมก้นเอื้อยไม่ได้ดมก้นเอื้อยนี่ อารมณ์ดีแท้วะ
คนนี้อยากเป็นตะกัดกันแล้ว
โอ้ยนักก้นเลยลุงเอ้ย ถอดให้น้องหนึ่งกว่า ลุงถอดให้น้องแนวน้องจะแล่นยากเลยฮะ เพิดเพิด จนแล่นนักนักเหี่ยวเพิ่นเอง
อืม